มันมีคน production รวมถึงคนที่เป็น DOP อยู่แล้ว
ฮะ
มีคำถามแบบในเชิง insight หน่อย ในแง่การทำงานอะไรเงี้ย ความผิดพลาดที่กลายเป็นครู ที่ไม่เคยลืมเลยแล้วมันกลายเป็นแบบเป็นสิ่งที่ไว้เตือนตัวเองตลอดมีไหมความผิดพลาด
ตื่นสาย จริงๆไม่เรื่องทำงานไม่ค่อยพลาดเลยนะ
โอเค สนุกดีป่ะ <laughs> อะไรที่ทำให้พี่สองรู้สึกว่าผู้กำกับคนนี้แม่งอยู่ในเลเวลใน tier ระดับโลกอะไก่ณัฐพลรุ่น 41 นะฮะ เป็นผู้กำกับนะครับ คำถามสั้นมากฮะ เหมือนกวนตีนถามว่าเมื่อไหร่พี่สองจะเป็นหนึ่ง
<laughs>
เต็มที่กับแซยิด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  เต็มที่กับแซยิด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 
สวัสดีครับพี่สองผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแบงค์
แบงค์นะครับชัยพฤกษ์นะครับเป็นนิเทศรุ่น
ครับ ฮะ
40 ครับ ก็
โอ้40
เป็นช่างภาพเหมือนกันปกติที่ผ่านมาเชื่อว่าพี่สองน่าจะได้รับการสัมภาษณ์มาเยอะมหาศาลมาก แต่น่าจะเป็นมุมมองจากคนพิธีกรทั่วไปเนาะอันนี้เขาก็เลยลองดูซิว่าเอาช่างภาพรุ่นเล็กอย่างผม
ฮะฮะ
มาลองพูดคุยกับ
ฮะ
พี่สองดูว่าเผื่อเราจะได้
ฮะ
เนื้อหาหรือ insight อะไรบางอย่างที่มันสนุกขึ้นนะครับ
อืม ครับผม
จุดนี้ใครๆก็พอจะรู้ว่าพี่สองทำงานที่รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ใช้คำว่าระดับโลกเลยก็ได้เนาะเขาก็อยากจะรู้กันว่ากว่าจะมาถึงวันนี้พี่เต็มที่มาแค่ไหน
ฮะ
เรามาเริ่มต้นจากไออาชีพ DOP ก่อนดีกว่า
DOP ก็คือ Director of Photography ใช่ป่ะฮะหรืออีกเรียกอย่างก็ Cinematographer
ครับ
หรือก็ช่างภาพฮะในความหมายของเราทั่วๆไปของคนไทยใช่ไหมฮะ
คนส่วนใหญ่เขามักจะเข้าใจว่าหนังมันเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะผู้กำกับก็คือ director อย่างเดียว director คนเดียวทำให้หนังมันเกิดขึ้นได้ไหมครับพี่
ได้นะถ้าคุณจะทำหนังคนเดียวหรอกว่าไม่มีใครว่าคุณหรอกแต่นี่ในการถ่ายทำฮะในการที่ความเป็นเทคนิคใช่ไหมฮะคราวนี้มันจะทำยังไงล่ะถ่ายยังไงล่ะมุมไหนดีล่ะอะไรอย่างเงี้ย
จะเอามันมายัดอยู่ในจอสี่เหลี่ยมแล้วขึ้นไปบนจอได้ยังไง
มันยัดในจอยังไง เรา ต้องทำเวลาไหนแล้วก็ต้องการอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันเป็น
ครับ
skill set ที่ถึงแม้ผู้กำกับคนนั้นจะมีแต่ว่ามันอาจจะไม่สามารถที่จะทำพร้อมกันได้เพราะงานมันเยอะมากอะไรเงี้ยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันเลย
ก็เลยจำเป็นจะต้องมี
มันต้องมีเขาเรียกอีกคนหนึ่งเขาเรียกว่า
ไอ
Director of Photography คนที่คอย จัดการเรื่องเทคนิคทุกอย่างมันก็มีอยู่2 part ฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาพถูกไหมฮะ
ครับ
คือเรื่องแสงกับเรื่องกล้อง
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ คราวนี้เรื่องแสงเนี่ยมันก็คือเรื่องไฟทั้งหลายแหละถูกไหมฮะว่าจะเกิด
ครับ
จะใช้ไฟแบบไหน illumination แบบไหน จะใช้แดดพระอาทิตย์จะมืดจะสว่างอะไร whatever ก็ตามแต่ต้องการกี่อันจะมาจากทางไหน
ครับ
ถูกไหมล่ะคนตัดสินใจก็คือ
อืม
Director of Photography ว่าจะไปตั้งตรงนี้นะ
อ่า
ตำแหน่งนี้นะกี่องศานะยิงลงมาตรงนี้นะอะไรเงี้ย
เพื่อให้ได้เอฟเฟกต์แบบนี้อืม
ถูกป่ะฮะแต่ DP ต้องมีความรู้ทางเทคนิค
ครับ
ที่จะประสานระหว่าง สองโลกอะฮะโลกของเทคนิคและโลกของครีเอทีฟนะให้มันเกิดขึ้นได้จริง
อ่า ครีเอทีฟอ่า อ่า
ฮะฮะ
ซึ่งมันแบกรับความเครียดไหมตำแหน่งเนี้ย
ใช่ใช่มันแบกรับใช่ใช่ถูกต้องแบกรับครับ
อะไรที่เครียดบ้างเวลาแบบต้องแบกรับ
โอ้ ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของเวลาครับไม่มีอย่างอื่นหรอกฮะ
ครับครับ
ทำไมเราต้องถ่ายเวลานี้ทำไมพระอาทิตย์ถึงตรงนี้แล้วฉันยังอยากจะถ่ายมีเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็มาลงที่ตรงนี้หมดแหละเรื่องเวลา
ครับ อืม ขออนุญาตถามว่าพี่สองทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้
ก็ทำภาพยนตร์เป็นหลักฮะภาพยนตร์เป็นหลักก็คือพี่มีตัวแทนอยู่ที่ LA
ครับ
ก็คอยหางานให้พี่ฮะ
แล้วงานที่เข้ามาส่วนใหญ่เป็นประเทศอะไรครับพี่
เป็นฮอลลีวูดส่วนใหญ่ฮะเป็นฮอลลีวูดส่วนใหญ่ฮะแล้วก็เป็นหนังเป็นหลักฮะ
ก็ ตอนนี้ก็ถ่าย พี่สองเป็นคนไทย
ฮะ
ที่ มี agent ที่เป็นต่างชาติเป็นอเมริกาเลยละกันนะเราเริ่มจากเป็นอเมริกาคอยหางานระดับฮอลลีวูดก็คือระดับโลกอะ
ใช่ฮะใช่เป็นอเมริกาใช่ฮะ ฮะฮะ
มาส่งมาพี่สองก็จะ
ฮะ ก็คุยกันอ่านบทชอบไม่ชอบก็ปกติฮะไม่ใช่เรื่องใหญ่ฮะ
พิจารณา ชอบไม่ชอบ แล้ว criteria ในการเลือกรับโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์พี่สองมีอะไรบ้างฮะ
บทแหละบทแล้วก็ผู้กำกับ หมายความว่า เวลาทำหนังมันนานฮะนอกปะฮะมันหลายเดือนนอกปะถ้าเราไม่ชอบเขาไม่อะไรเขา
ครับ
มันอยู่ด้วยกันแล้วมันอึดอัดอะไรเงี้ยเออมันทำงานยาก
อ๋อมันเหมือน
ใช่มันลงเรือลำเดียวกันนอกปะฮะนอกปะไปไหนกันไม่ได้อะไรเงี้ย
ลงเรือ <laughs> แล้วถ้าเกิด เรือนี้มันแบบเคมีเราไม่ได้กับทีมงานมันก็
ใช่ ใช่มันก็อยู่ตรงมันก็เซ็งอ่ะใช่ประสาทเสียฮะนอกปะ
ประสาทเสียอ๋อ ครับ ครับแล้วตอนนี้
ใช่
director ที่พี่สองทำงานอยู่ด้วยเป็นประจำ
ก็ลูก้าโรดิโนใช่กับเจ้ยเจ้ยก็ทำประจำอยู่ฮะ
ก็คือลูก้า ครับ เราเห็นปลายทางแล้วว่าตอนนี้พี่สองอยู่ในจุดที่ ทุกคนมองมาผมเชื่อคนไทยแทบทุกคนมองมาคือ success
ฮะ
เนาะผมขอ back กลับไป
อือฮึ
คำถามที่พี่สองน่าจะพูดมาเป็นร้อยรอบเลยเหมือนกันก็คือจุดเริ่มต้น
ฮะ คือจุดเริ่มต้นก็ต้องยอมรับมาจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬานี่แหละฮะนึกออกปะฮะก็ต้องไปช่วยพี่จิระถ่ายโฆษณาอันหนึ่งนึกออกปะฮะที่เปิ้ลเกื้อสมบูรณ์เนาะตากล้อง
ครับ ครับ ครับ
รู้จักเนาะใช่ปะ
ครับพี่ร่มสมบูรณ์ครับ
เออเขาไปกินข้าวแล้วก็เขาก็ทิ้งกล้องไว้บนชายหาดนะว่าแล้วก็กล้องมันก็พอยออกไป
ครับ
ไปตรงทะเลอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็แอบเอาตาเข้าไปแนบที่กล้องอะไรเงี้ยนึกออกปะเออแล้วเราก็แบบ
ครับ
พอตาเข้าไปได้ปุ๊บมันก็ดูดเราเข้าไปในนั้นอ่ะแล้วมันก็เราก็ตัดสินใจได้เออฉันจะเป็นตากล้องละอะไรแค่นั้นเองไม่อย่างอื่นพอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นใช่ป่ะเราก็ต้องไงโอเค
โอ้โห
ฉันรู้ละฉันจะทำอะไร
ครับ
ก็เลยไปเริ่ม สมัครงานกับพี่ดอมที่บริษัทมุมกล้อง พี่ดอมเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรบุญคุณกับวงการ production ไทยนอกว่า
ครับ
เด็กๆอาจจะไม่รู้นะนอกว่า
ครับ
เขาทำอะไรมาเยอะมากนอกว่าที่สร้างคนอะไรอย่างเงี้ยนอกว่าแล้วก็ยังทำอยู่นอกว่า
ใช่ครับ
ระบบการศึกษาของบ้านเราอะนิเทศศาสตร์ ภาพยนตร์มันเป็นเรื่องของสังคมศาสตร์นอกปะมันไม่ใช่เรื่องของการผลิตการทำจริงจังนอกปะ
อืม
ในคลาสเรียน film production one อย่างเงี้ยนอก
ครับ
มันก็เริ่มจากกล้องแล้วถ่ายยังไงให้ได้ภาพอย่างนั้นนอกปะแต่จริง
ครับ
ๆ แล้วก่อนหน้านั้นจะถ่ายภาพอย่างนั้นเทคนิคอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกันไงเลนส์ทำงานยังไงล่ะ
เออ เออ
นึกออกปะทำไมเลนส์ทำไมนี้ต้องหมุนตรงนี้ล่ะมันทำไมอยู่ตรงนี้ได้ยังไงล่ะมัน
ครับ
เราก็สงสัยไงเนี่ยที่เราพูดเราก็สงสัยไปหมดแหละนอกว่าเอ้าแล้วยังไงล่ะ
ครับ และในยุคนั้นก็ศึกษากับที่แหล่งความรู้ก็ไม่ได้มีเยอะ
ไม่มีเยอะฮะนอกปะฮะก็หนังสืออินเทอร์เน็ตยังไม่มีด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยนอกปะฮะ
ฮะ ก็เลยไปฝึก
ไปขอพี่ดอมไป
ได้ฝึกพี่ดอม
ขโมยหนังสือพี่ดอมอ่านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งพี่ดอมก็เป็นหนึ่งคนที่ mindset เดียวกันคือพี่ดอมก็ศึกษาจาก
ใช่ฮะใช่ฮะพี่ดอมเขาศึกษา
ศึกษามาเต็มที่ก็ได้ความรู้มาจากพี่ดอม
ใช่ฮะพี่ดอมจบป .4 ฮะไม่เริ่มจากอะไรเลยฮะจนเขาเป็นทุกวันนี้คิดดูฮะแล้วว่า
ครับ อืม ครับแล้วครั้งแรกที่ พี่สองเรียกตัวเองว่า DOP
ฮะ
มันคือ moment ไหนฮะ
โอ้พี่ไม่เคยเรียกเรียกว่า DOP จนบัดนี้เลยนะบอกว่าก็ไม่เคยคิดเลยมันแค่ตำแหน่งหนึ่งบอกว่า
อ่ะคนอื่นเรียกก็ได้
โน้ก็หลังจากโปรเจกต์ของเจ้ยแหละเราก็ทำหนังเรื่องแรกจบก็
อ๋อ ครับ
ตามนั้นแค่นี้ฮะ
ซึ่งนั้นคือเรื่อง
สุดเสน่หา
สุดเสน่หาเรื่องแรกที่ได้ถ่าย
ฮะ ใช่ฮะนั้นก็ได้ไปคานด้วยฮะใช่
ได้ไปคานส์ก็รีจิสเปิดตัวครั้งแรกได้ที่คานส์
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
festival เลย
ใช่ฮะ
อินเตอร์อ่ะ
ฮะ
มันแตกต่างจากการทำงานกับคนไทย
พี่ว่าไม่ต่างกันเลยครับผมทุกอย่างเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าคนละภาษากันแล้วก็ ถ้าเรามี mindset ที่ดีฮะแล้วเราจริงใจกับเขาฮะเขาก็สัมผัสได้แค่นั้นเอง จริงใจกับโปรเจกต์แค่ไหนล่ะคนเขาดูออกฮะนอกว่าเขาเห็นเขาดูออก
ถ้าเขาเห็น มันเป็นภาษามัน universal เนอะ
ถูกต้อง มันเป็น
เออ
ใช่ฮะมันเป็น ภาษาของมนุษย์ฮะ
เออ
มนุษย์ที่มีสติปัญญาจะเห็นกันนะฮะนอกว่าถ้าไม่มีสติปัญญาก็อีกเรื่องหนึ่งก็ถามพี่นะจริงหรือเปล่าล่ะก็เหมือนพี่ตอนที่พี่ทำ Suspiria นะ
ครับ
location มันอยู่บนภูเขาเนาะป่ะต้องนั่งรถไปแบบว่าครึ่งชั่วโมงแต่ว่า ออฟฟิศมันอยู่ข้างล่างเนาะป่ะ วันแรกพี่เข้าประชุมเนาะทุกอาทิตย์มันต้องไล่ report
ฮะ
ความก้าวหน้าอย่างเงี้ยเนาะป่ะอีกอาทิตย์หนึ่งก็เรียกพี่ประชุมเนาะว่าพี่ก็ไม่รู้เนาะว่าพี่ก็บอกอ้าวไม่ได้พี่ประชุมไม่ได้ทุกอาทิตย์หรอกเพราะงานฉันอยู่ข้างบนนู้น คุณจะเอาอัปเดตอะไรจากฉันในเมื่อเซตคุณยังไม่เสร็จเลยเซตเป็นยังไงฉันยังไม่รู้เลยเนาะป่ะ
เออ ฉันขอขึ้นไปดูฉันขออยู่ที่หน้างานดีกว่าเออครับ
มันก็ต้องอยู่ที่หน้างานเห็นทุกอย่างนะว่าเซต develop แบบนี้เอ้าก็เปลี่ยนแบบนี้
อืม
เราจะ approach แบบไหนอะไรเงี้ยนอกป่ะมันเป็นสิ่งนั้นนอกป่ะ
อ่า สุดท้ายเขาก็ต้
<laughs> เขาก็ต้องยอมเพราะว่าเรา
องยอมรับว่า
ทำงานจริงๆนอกว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรนอกป่ะแค่นั้นเองไง
เออเออเออ อืม บางคนอาจจะคาดหวังว่า โหทำงานกับฝรั่งมันอย่างงู้นมันอย่างงี้มันแตกต่างจากของไทยแต่พี่สองกลับมองว่ามนุษย์ก็คือมนุษย์
ใช่ฮะไม่เกี่ยวเลย
พี่สองคิดว่า มองว่าจุดที่อยู่ตอนนี้สูงหรือไม่สูงหรือจะมองไปข้างหน้า ยังไงไหมฮะ
ไม่ได้เคยว่ามองสูงไม่สูงนะไม่ได้คิดตรงนั้นเลยคุณแบงค์
ครับ ครับ
คิดว่าสิ่งที่ต้องทำแล้วมีประโยชน์มากกว่าแค่นั้นเองฮะนอกป่ะ เหมือนบริษัทเนี้ยนอกป่ะ
ครับ
เราก็ทำขึ้นมาเพราะว่า พอเราถ่ายเสร็จแล้วตอนจะทำหนังไม่มีที่ทำอ่ะ
อืม
ก็ทำเองแค่นั้นเองเนาะไม่ต้องขอใคร
พูดถึง White Light เลยดีกว่า
ฮะฮะ
อันนี้จริงๆมันแสดงให้เห็น mindset
ฮะ
ของพี่สองอีกอย่างหนึ่งว่า
ฮะ
พี่สองเป็นช่างภาพที่มีบริษัทโพสต์
ใช่ฮะ
ของตัวเองเลย
ใช่ฮะ
ด้วยเหตุผลอะไรครับพี่
ตอนนั้นเราเห็นว่าเทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนนอกว่าฮะ
ครับ
บริษัทใหญ่กำลังจะหยุดเพราะฉะนั้นเราทำเองได้แล้วเทคโนโลยีมันทำเองได้แล้ว
ครับ อืม
เราก็สามารถทำงานเราเองได้นอกว่างาน ของวิเจ้ยก็มีเวลาเกรดนะอะไรอย่างเงี้ยนอกว่าทุกนี่นั่นแหละก็ทำขึ้นมาฮะคือสมัยก่อน
อ่า
colorist มีแต่คนจีนไงฮะคนจีนคนฝรั่งอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเอ้า
อืม
Barricade ทางภาษาเป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะว่า สำหรับพี่ฮะการจะ express ตัวเองทางศิลปะ ถ้าไม่ใช่ภาษาตนของเราอ่ะมันมี limit อยู่ไงถ้าถามพี่ฮะ
อืม
limit นี้ต้องถูกทลาย โดย คนที่ทำงานต้องพูดภาษาไทย
อืม
เข้าใจไหมแค่นั้นเองที่ต้องคิดนะว่าเพราะว่ามันจะถูกทลาย เรียกว่ากรอบทางด้านครีเอทีฟที่มันติดเรื่องภาษาอะไร
อืมอืมอืมก็เลยต้องให้คนไทยมันสามารถทำสิ่งนี้ได้
ใช่ฮะทำสิ่งนี้ได้ฮะนอก
อืม
ถ้าเรา มีอุตสาหกรรมที่มีคุณภาพ มันก็จะมีงานมาทำ น้องๆก็จะมีงานทำ
อืม
แค่นั้นเอง
มันก็โตไปด้วยกัน
ใช่ฮะแค่นั้นเอง
มันก็เลยถึงคำถามสุดท้ายของ sequence แรกเลยว่าพี่สองคิดว่าถ้าวงการ production ไทยแล้วกันรวมถึงหนังไทยอะไรเงี้ยก็ได้นะถ้ามันจะไปข้างหน้าหรือมันจะแบบไปสู้ประเทศอื่นๆในเอเชียหรือแม้กระทั่งจะไปถึงระดับโลกมันควรเริ่มจากอะไรครับพี่สองคิดว่า
ฮะ อืมอืม ถ้าเราพูดถึง อุตสาหกรรม รวมทั้งหมดแบบฮอลลีวูด
ครับ ครับ
แบบบอลลีวูด
ครับ
แบบ
เกาหลี
เกาหลี
อืม
ก็คนละประเด็นนะคนละเรื่องนะฮะเรื่องนั้นพี่ตอบไม่ได้ฮะใหญ่เกินไปที่พี่จะไปคิดกับมันนอกปะ
อืมอืม ครับ
เพราะว่าองค์ประกอบมันเยอะอะนอกปะแล้วสุดท้ายมันเป็นธุรกิจอะนอกปะ
อืม
เราไม่พูดถึงงาน art เลยนะนอกปะ
อืม
พี่พูดได้เฉพาะสิ่งที่เป็น ภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์นะฮะนอกปะแค่นั้นเองที่พี่จะพูดได้นอกปะเพราะนอกจากนั้นเนี่ย
อ่า อ่าโอเค
มันเกินสิ่งที่เราจะ
ผมเชื่อว่าเนี่ยเป็นคำตอบที่ดีมากเพราะ
ใช่ ฮะ
ผมก็คิดว่าเหมือนว่าสมมติ let's say
อ่าอ่า
ภาครัฐหรืออะไรก็มักจะอยากได้คำตอบเนี้ยจากพี่สองซึ่งผมว่าเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องก็คือว่า
อืม
เขาเรียกอะไรจะมาคาดหวัง ไอ้ คำตอบระดับใหญ่ๆจากคนทำงานคนหนึ่งมันไม่ใช่
ใช่ จะ ไม่ใช่ฮะมันเป็นองค์รวมทั้งนั้นฮะแต่ว่า
มันไม่ make sense มันเป็นองค์รวม
เราพูดได้ไงนอกปะ
ครับ
ว่า คืออย่างดูจากเกาหลีนะฮะนอกปะถ้าถามพี่นะ สิ่งที่มันสำเร็จจริงๆคือเรื่องของ <laughs> คือคนทำมีคุณภาพนอกปะ
ครับ
มันเน้นตั้งแต่บทเลยไงบทมันสนุกดูหนังสนุกแค่นั้นเองจบไม่ต้องคิดมากนอกว่า
อืม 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 อืม
ดูแล้วสนุกคนเลยมันติดนึกออกว่าแค่นั้นเองไม่มีอย่างอื่นนอกว่า
เขาให้ความสำคัญกับบท
ถูกต้องบทการแสดงซึ่งมันก็ทุกอย่างแหละแต่หมายความว่ามันแล้วมันมีเงิน
ครับก็รวมกันมา
support มานึกออกปะฮะประเด็นมันอยู่ที่ว่า มันเป็นงูกินหางอะฮะนึกออกปะฮะ
จะเริ่มที่ตรงไหนก็ได้แต่ว่ามันต้องเริ่มให้ครบ
ใช่ฮะ ถูกต้องฮะคนดูไม่มีแล้วจะทำให้ใครดูวะ
ครบ process อืม
คนทำทำห่วยแล้วกูจะดูมึงทำไมวะ
อืม
เข้าใจใช่ปะทำไมฉันถึงทำห่วย ก็ฉันมีตังค์เท่านี้
อืม
อันนี้อ้างหรือเปล่าไม่รู้นะมีอ้างหรือเปล่านะ
ก็เป็นเรื่องเงิน
วิธีคิดทาง marketing เป็นแบบนี้แล้วคิดว่ามันจะได้ตังค์แต่ไม่ใช่
เออ
ถูกป่ะ
เออทำหนังมาบอกว่าหนังดีไม่มีคนดูก็โทษบอกว่าคนดูไม่
เออ
educate พอ
มันก็กลับไปกลับมาเนอะว่านอกว่ามันกลับไปกลับมาเพราะฉะนั้น
อะไรมันก็
เราเลยคิดว่ามันต้องเริ่มตรงไหนก็ได้
ครับ
นึกออกป่ะฮะแต่มันควรจะเริ่มพร้อมๆกัน
พร้อมๆกันทุกจุด
ถูกต้องฮะ
ทุกจุดไปพร้อมๆกัน
ถูกต้องฮะเช่น อย่างน้อยพี่ว่าเรื่องการศึกษาต้องมาก่อนฮะ เอาง่ายๆนะ key clip ของพี่ที่พี่ชอบที่สุดเนี่ยมันจบวิศวะโครงสร้างมาคุณ
อืม
เข้าใจใช่ป่ะ ถ้าถามพี่เนี่ยฮะเราต้องสร้างพื้นฐาน เราไม่ได้ว่าใครนะแบงค์เราขอโทษนะ
ครับ ครับ
ภาพยนตร์ที่เราดูทุกวันนี้บางทีก็ไม่ใช่ภาพยนตร์เหมือนกันไงมันเป็นแค่โชว์อะไรสักอย่างเหมือนกันไง
อืม
เข้าใจใช่ปะ
ครับ
แล้วมันก็ถูกดันเข้ามาในตลาดนอกป่ะฮะซึ่ง มันเหมือนกับ คุณสนใจเรื่องสุขภาพคุณอะ
อืม
คุณก็ต้องเลือกอาหารที่ดีถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้น คนดู ก็ต้องได้รับสิ่งที่ มีคุณค่า มันอาจจะมีหลายเลเวลก็ตามแต่นะว่าแต่มันต้องมีหนังที่
อืม
ไม่ถูก กรอบโดยกระบวนความคิดทางการตลาดอะนึกออกปะ
ครับ อืม
มีบ้างนึกออกปะ
มีบ้าง
มีบ้างอะนึกออกปะแล้วก็มาดูกันนู่นกันนึกออกปะ
ด้วยความที่ผมมันมีพี่สองเป็นไอดอลมาต
อืมั้
งนานแล้วก่อนที่จะได้มาเจอตัวกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็มีความถามกับผมมาเสมอว่าเอ๊ะพี่สองไปแบบ
อืม
ทำยังไงถึงได้ไป
อืม
พาตัวเองไปแบบไปเจอโลกข้างนอกแล้วพาตัวเอง
อืมอืม
ไปได้ไกล
อืม
มันมีโปรเจกต์หนึ่งก็มีประเทศเพื่อนบ้านติดต่อเข้ามา
อืม
นี่แหละมั้งน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น
<laughs>
ไปถึงฮะ ทุกอย่างมันไม่เห็นง่ายอย่างที่ผมคิดเลยว่าในกองพูดภาษาอังกฤษกันได้ไม่กี่คน
เออเออเออ
ผมเอาไม่อยู่ เป็นครั้งแรกที่
เออ
เขาเรียกอะไรผมถอนตัวจากโปรเจกต์แล้วก็
เออ
คือหนีกับใช้คำว่าหนีกลับบ้านแล้วพี่ <laughs> มันไม่เห็นเป็นอย่างที่สัญญาอะไรกับเราไว้ใน paper ใดๆเลยผมไปถึงกอง
อืม
ตอนเช้า
อืม
แล้วก็เฮ้ยทุกคนหวัดดีแล้วเป็นไงกินข้าวหรือยังผมก็ถามทุกคนบอกว่ากินข้าวมาแล้วเพราะกินมาจากบ้าน
อืม
แล้วผมก็เอาแล้วกูล่ะ <laughs> โอ้สารพัดมากที่ เอาบอกว่ามีผู้ช่วยกล้องคือสุดท้ายแล้วเหมือนผมไปเปิดโรงเรียนสอนเขาอีกหนึ่งทีด้วยอ่ะ
อ๋อนี่อีกนึงไม่รู้ละ
แล้วถ้าผมเริ่มอยู่ในจุดที่ตอนแรกก็ยังพยายามสนุกกับมันอยู่ว่าเอาของแปลกๆใหม่ๆสุดท้ายแล้วมันอยู่ในจุดที่ผม
เออเออ เออ
handle มันไม่ได้
เออ
เรารักษาคุณภาพที่เราอยากจะทำไม่ได้เลยผมก็เลยรู้สึกว่าผมขอถอนตัวจากโปรเจกต์ก็กลับมาด้วยความ
เออเออเออ
ชอกช้ำ
เออเออ
ด้วยความที่เพราะพี่นี่แหละ
เออ <laughs> มันก็เป็น condition ของธรรมชาตินะแบงค์
ครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องฝ่าฟันมันให้ได้แบงค์
ครับ
แม่งไม่มีข้ออ้างอะแบงค์เฮ้ย มึงก็ใจใช่ปะ มึงจะอ้างอะไรวะไอ้ห่า
ก็เป็นเรื่องที่ นั่นแหละอยากจะมาผมตั้งใจจะมาพูดเรื่องนี้ให้พี่สองฟังต่อหน้าเนี่ยแหละว่าพอพี่เนี่ยแหละ
ขอบคุณมาก
<laughs> กลับมาที่ผม
แต่นั่นแหละแบงค์พี่ก็พูดว่ามันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละแบงค์
ใช่ Part แรกสำหรับคนทั่วไปเราคุยกันไปแล้ว รอบนี้ผมเชื่อว่ามันมีคน production รวมถึงคนที่กำลังอยากจะเป็น DP หรือคนที่เป็น DOP อยู่แล้ว
ฮะ
มีคำถามแบบในเชิง insight หน่อยในแง่การทำงานอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็คนที่ช่วยเซตคำถามชุดแรกขึ้นมา
ฮะ
ชื่อน้องก้อยน้องก้อยก็เป็นน้องนิเทศรุ่น
ฮะ ฮะ
43 ก็เป็นช่างภาพหลานม่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ได้ลุ้นเข้าไปเข้าชิงออสการ์นะฮะก็น้องก้อยก็ทำการบ้านคำถามนี้มาถามพี่สองคำถามแรกนะฮะ
อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮะฮะ
ก่อนออกกอง1วัน
อ่าฮะ
พี่สองทำอะไรบ้างถ่าย
รีบหลับเลย รีบหลับแต่หัววันเลยพรุ่งนี้เช้างานหนัก
ตื่นแบบแล้วมีเคยมีกองไหนที่แบบตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนั้นไม่มีแล้วล่ะนอกว่ามันเป็นเรื่องของความกังวล ว่า อันนี้ได้ไหม สั่งแขวนไฟตัวนี้ไปทำถูกต้องใช่ไหมอะไรเงี้ยนะว่า
แสดงว่าขนาดพี่สองก็ยังไอ้โลกนี้ก็จะเป็นเขาเรียก
<laughs> เป็นก็เป็นทุกคนแหละเรื่องว่า
โลกแบบเฮ้ยแม่งกังวลใจ
เออใช่ฮะเป็นเรื่องปกติเราว่านะฮะ
โอเค การคิดช็อตกับผู้กำกับแต่ละคน
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่พี่จะเริ่มคุยจากอะไรการสื่อสารกับผู้กำกับอะไรเงี้ยฮะ
พี่คิดว่าเรื่องนี้อยู่ที่ผู้กำกับว่าเขาจะต้องการไปทางไหนนอกปะ
อืม อืม
เขาอาจจะต้องการแค่บทล้วนๆเป็นเท็กซ์ล้วนๆแล้วคุยกันหรือเขาต้องการที่เป็น storyboard แล้วคุยกันไม่มีข้อกำหนดหรอกว่าจะต้องอะไร แต่คราวนี้อะไรก็ตามแต่เนี่ยตราบใดที่คุณไม่ยืนอยู่ในเซตอ่ะคุณไม่มีทางที่จะฟันธงได้ 100% หรอกว่า
ว่ามันต้องควรจะเป็นแบบไหน
มันจะเป็นเบ๊ะๆอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเห็
อืม
นรูปวาดใน storyboard ว่า two shot
ครับ
against the wall หรอกว่า
ครับ
อาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้
เวลาไปออกกองแต่เช้า
อืม อืม อืม
พี่สองมักจะทำอะไรเป็นอย่างแรกฮะ
กินกาแฟ อันดับแรกกินกาแฟก่อนอยู่แล้วลองหากาแฟก่อนเลยเรียกว่า
<laughs> กาแฟก่อน ไอ้คำว่า เรื่องนี้แม่งถ่ายดีจังเลยว่ะ พี่สองตัดสินจากอะไรบ้างฮะ
อืม ถ่ายดีทางเทคนิคหรือถ่ายดีทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทั้งสองอย่างนะนึกออกป่ะเข้าใจใช่ป่ะ
อืม ครับ
ถูกไหมอ่ะมันก็วิจารณ์กันได้ถูกไหมล่ะงั้นการถ่ายที่ดีของพี่มัน แทบไม่เห็นการถ่ายแหละพูดง่ายๆนึกออกป่ะ
อืม ไม่เห็นกล้อง
เออกล้องก็ไม่เห็น
ก็ มันก็เบลนไปกับเรื่อง
มันเล่นไปกับเรื่องไปนู่นนี่นั่นไป
ยังมีหนังประเภทไหนที่ พี่สองไม่เคยถ่ายและอยากลองถ่ายไหมฮะ
อุ้ยหลายอย่างสิ มาเวลยังไม่เคยถ่ายเลย
อยากลองไหมฮะ
มีติดต่อมาหลายอันแต่ว่าไม่เคยได้เอาสักที
<laughs> จากประสบการณ์ที่ทำงานมาหลายประเทศชอบประเทศไหนที่สุดครับพี่
ฮะ โปรตุเกส
โปรตุเกสทำไมฮะ
ใช่ มันสงบเงียบแล้วก็ผู้คนดีนะพี่ว่าและสวยงาม
อืมสวยงาม
ฮะ
ตอนนั้นไปถ่ายเรื่องอะไรครับพี่
มิเกลโกเมสไอ Arabian Nights ฮะ
อืม เคยทำอะไรลงไปแล้วคิดว่า เหมือนแบบทำไมกูไม่ทำแบบเหมือนว่ากลับมาดู
มีทุกคืนทุกวัน
เออ
กลับมาทำไมไฟตรงนั้นกูไม่แพนซ้ายอีกนิดนึงวะ
เออ
ว่าทำไมโอ้ยกูน่าจะใส่216ไม่ใส่250นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่ามีทุกวันแหละเนาะว่า
เออ เออ พี่สองลองแชร์ Big Mistake ได้ไหมฮะความผิดพลาดที่กลายเป็นครูที่ไม่เคยลืมเลยแล้วมันกลายเป็นแบบเป็นสิ่งที่ไว้เตือนตัวเองตลอดมีไหมฮะความผิดพลาด
ตื่นสาย จริงๆไม่เรื่องทำงานไม่ค่อยพลาดเลยนะมันก็ใช่บางคนมนุษย์บางทีมันก็ใช่ว่าป๊อกไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็นาฬิกาปลุกไม่ได้ยิน
เออ ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคุยกับพี่ดอมเนี่ยเรื่องนาฬิกาปลุกเนี่ยโอ้โหชีวิตคุณ
ครับ ถ้าไม่มีความรู้ด้านภาพ ควรเตรียมงานคุยกับช่างภาพ อย่างไรดี
เล่าเรื่องให้เขาฟังเลย
อืม
ว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้นึกออกป่ะแค่นั้นเอง
ครับ ก็แค่เล่าเรื่องเล่าให้ได้
แค่เล่าเรื่องเล่าให้ได้ก่อนเลย
ว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวช่าง
อะไรจะซ่อนจะลึกจะซ่อนเพราะไอ้นั่นเพราะไอ้นี่ไม่เพราะไอ้นั่นไอ้นี่ก็พูดมาให้หมดถูกปะล่ะเล่าเป็นเรื่องนึกออกป่ะ
เออ ครับใช้เสียงนั่นแหละเล่าเรื่องมัน
ใช้เสียงนี่แหละเล่าเข้าไปนึกออกป่ะฮะแล้วเล่าภาพเล่าเข้าไปอย่างเดียว
ครับ แล้ว DP เขาทำเป็นภาพให้เอง
ถูกต้องอะ DP ที่ดีก็ต้องทำให้ได้แค่นั้น
ครับแบบ
บางทีพี่ไม่ยุ่งกับเฟรมด้วยซ้ำไป
อืม
พี่ไม่ยุ่งกับเฟรมเลยเพราะพี่รู้ว่า action มันคืออะไร
อืม
เข้าใจใช่ปะเฟรมไม่เกี่ยวแล้วอะเข้าใจใช่ปะ
ครับ
action อะไรฉันไป capture นั้นทันหรือเปล่านึกออกปะ
อืมแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยไง
สวยไม่สวยไม่ได้อยู่ในหัวเออครับ
มันก็ต้องสวยเพราะว่าฉันเฟรมสวยแน่นอนเข้าใจใช่ป่ะเอ้ยฉันเฟรมไม่สวยไม่ใช่ไง
อ่า <laughs> ก็ปล่อยเขาเล่นไปเดี๋ยวฉันหาทางเข้าไป capture เอง
ถูกต้องฮะนึกออกป่ะ
พี่คะถ้าผู้กำกับกับผู้กำกับภาพเกิดทะเลาะกันหนูควรต้องทำตัวยังไงดีคะในฐานะผู้ช่วยหนึ่ง
หนูก็ต้องฟังผู้กำกับว่าให้ทำอะไรค่ะหนูเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนี่คะนึกออกป่ะ แค่นั้นเองไม่ต้องคิดมากนึกออกป่ะ
พี่สองแนะนำรองเท้าออกกอง
อ๋อ
ที่ใส่แล้ว <laughs> ไม่ปวดตีน
ไอ้นี่อันนี้เรื่องใหญ่ อันนี้คำถามนี้เป็นสิ่งดีนะมากนะเพราะว่าเป็นคนที่ใส่ใจแล้วนี่เรื่องจริงนึกออกป่ะ
คำถามนี้ดีฮะ รองเท้าออกกองฮะ
ไม่ปวดตีนก็คือรองเท้าที่รองเท้าเดินอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่รองเท้าวิ่งนึกออกป่ะ
อืม
มันไม่นุ่มมากนึกออกป่ะ รองเท้าพวก hiking นึกออกป่ะทั้งหลายแหละจะดี
ที่ต้องยืนวันละ 12 ชั่วโมง
ต้องยืนใช่ใช่ฮะมันจะแบนนิดนึงมันจะแต่ว่าก็ไม่แบนมากหรอกว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยหรอกว่า
ครับ ครับ
พี่จะมีรองเท้าแบบ สำหรับพื้นเรียบๆในโลกับข้างนอกนึกออกป่ะเพราะ
กับสมมติ outdoor ขึ้น
outdoor
เขา landscape
outdoor ที่เป็นธรรมดาก็พื้นรองเท้าก็อีกแบบหนึ่งนึกออกป่ะ
ครับ
outdoor ที่เป็นหินรองเท้าพื้นมันก็ต้องแข็งขึ้นอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
ครับ ซึ่งแต่รองเท้าวิ่งไม่เหมาะเพราะ
มันนิ่มไป
เรายืน 12 ชั่วโมงครับ
มันยืนใช่ฮะแล้วมันนิ่มนึกออกว่ามันนิ่มแล้วความนิ่มมันทำให้กล้ามเนื้อเราทำงานเยอะเกินปกติ
ก็เมื่อยก็คือจะมันก็ลามมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องกำไรก็ถึงขั้นว่าพี่สองแนะนำยี่ห้อสักยี่ห้อได้ไหม
ซาเลวา
แสดงว่า
พี่ชอบซาเลวาของอิตาเลียนส่วนใหญ่รองเท้าอิตาเลียนดีนึกออกป่ะ
ของจะเลื่อน อืม
เพราะว่ายิ่งเฉพาะทางเหนือนึกออกป่ะฮะเพราะว่ามันเป็นภูเขานึกออกไหม
ฮะ
ประเทศที่มันรอบๆแอลป์อ่ะ
ครับ
รองเท้าดี
อ๋อ แสดงว่าถ้างั้นเดี๋ยวเตรียมทางทีมงานเดี๋ยวเราเตรียมนำเข้ายี่ห้อนี้กันได้เลยนะครับผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีคนซื้อตามเยอะพอสมควรนะฮะ พี่คะ ช่างภาพพี่สองชอบทำท่านี้หรือทำท่านี้หรือทำท่านี้เวลาวาง ท่านี้ <laughs>
เข้าใจป่ะ
โอเค ท่านี้ ก็จะมีหลายคนถามว่าทำไม DP มันถึงต้องทำท่านี้
ก็ทางนี้ไงเงี้ยทางไหนล่ะ
ก็เพราะว่าไอ้นี่มันคือระยะของเลนส์
เออว่า
นิ้วก็คือการทำงานของเลนส์นะฮะก็จะเป็นท่านี้
เงี้ย
พี่สองไปสอนลูก้าบวงสรวงจริงๆใช่ไหมครับแล้วรายละเอียดการบวงสรวงเป็นยังไงบ้าง
ต้องถามเมียพี่อันนี้เนาะว่า ก็สอนจริงๆฮะนอกว่าเราก็ติดบวงสรวงไป
อ๋อ
แต่มันก็เราก็อธิบายให้เขาฟังว่ามันไม่ใช่เรื่อง supernatural อะไร
เออ
just gathering นอกว่าฮะ
เออ เพื่อความสบายใจ
united become one นอกว่าแค่นั้นเองนะว่า and but the point is that we declare to the world that we're going to do this and that's it,
อยู่นะ โอเคโอเค yeah that's it
right?
commitment ร่วมกัน
ใช่มันคือ commitment ร่วมกันไง เราประกาศเจตนาของเราออกไปไงนึกออกป่ะแค่นั้นเองว่าฉันจะทำสิ่งนี้ด้วยกันนะ
อ่าโอเค
แค่นั้นเองนึกออกป่ะซึ่งมันสำคัญไง
นี่คือ core idea ของการ
ถูกต้องไง
ชวนคนมาสร้างกำลังใจร่วมกัน
ถูกไหมล่ะนี่คือ ใช่ไหมล่ะ นี่คือการบวงสรวงพี่นึกออกว่า
โหสุดยอดฮะคำตอบนี้ ถ้า ต้องแนะนำ DP รุ่นใหม่ มีสิ่งใดที่พี่สองอยากให้เด็ก concern หรือช่างแม่ง DP รุ่นใหม่ควร
Concern คือเรื่องทุกเรื่องที่เกี่ยวกับภาพยนตร์นะฮะเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเทคนิคฮะนึกออกมาแล้วก็artistic
ครับ
มันก็จะตามมาจากนั้นนึกออกมา
ครับและอะไรควรจะช่างแม่งที่สุดฮะสำหรับเด็กยุคใหม่ไม่ต้องไปแคร์
ปัญหาไร้สาระในกองถ่ายฮะนึกออกปะจะไปสนใจมันเลยนึกออกปะ
อะไรอยากจะบอกสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะขึ้นเป็นช่างภาพเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์
คือถ้าเกิดอะไรที่เจอแล้วเรามาเล่าให้ฟังเนี่ย ไม่มีพิเศษนึกออกปะฮะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติทั่วๆไปเนาะถามพี่นะ
ครับ
reliable อ่ะคิดคำนี้ไว้ดิ
อืมอืม
ถ้าคนอื่นเขารู้สึกว่าคุณ reliable อ่ะแค่นั้นเองนึกออกปะ
อืม
หรือไม่จริง ถูกไหม
ใช่
ซึ่งคุณก็ต้องแสดงออกว่าคุณ reliable ได้นึกว่าแค่นั้นเอง
ครับ ในความคิดของพี่สอง อะไรที่แบบ ทำให้พี่สองรู้สึกว่า ผู้กำกับคนนี้แม่งอยู่ในเลเวลใน tier แบบ tier ระดับโลกอ่ะ
โอ
คืออะไรที่แบบเวลาทำงานด้วยแล้วเจอคนนี้แล้วแม่งโอ้โหเนี่ยแม่งพา
้ เขาฉลาดไง
อืม
<laughs> ตอบยากเข้าใจว่ามันอยู่ที่ว่า สิ่งที่มันอยู่ข้างในอ่ะเราขุดมันออกมาได้จริงหรือเปล่านะวะนั่นเอง
อืม
เราเคยพูดเสมอนะว่าจริงๆผู้กำกับที่ดีที่สุดก็คือคนที่สามารถ create ทุกอย่างมาให้เราถ่ายได้
อืม
เพราะมันคือ skill ถูกป่ะใช่ป่ะล่ะ
อืมผมเคยได้ยินพี่ช่างภาพคนหนึ่งสอนผมว่าอาวุธของ DP แม่งคือผู้กำกับ
ใช่
ถูกไหมฮะ
แล้วก็คนอื่นด้วยนอกว่าใช่แล้วก็
เออ
art di ด้วยนะว่าทุกอย่างมัน
เออที่ทุกคนจะพาให้งานต่างคนต่างพาให้งานของตัวเองมัน
ใช่ถูกต้องอ่ะ ถูกต้องอ่ะมันต้องไปกันไปทั้งหมดนั่นนะว่า
ไปข้างบนข้างหน้าครับ ปัจจุบันความสนุกของพี่สองในฐานะ DOP ยังคืออะไรอยู่ฮะ
เมื่อหน้ากล้องนักแสดง มันแสดงเนี่ยแล้วมันเกิด magic อ่ะอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่จะนึกออกป่ะ
ฮะ
เราเห็นเลยว่าโอ้โหมันรักกันจริงๆมันเห็นความอารมณ์นั้นออกมา ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม
เมื่อไหร่พี่สองจะเป็นหนึ่ง
ไม่เป็น
ซึ่งผมมาตีความมัน ว่ามันคงหมายถึงว่าตัวพี่สองเองอะมองคิดจะมองตัวเองไปแบบไป
โนไม่ได้มองตรงนั้นเลยเนาะป่ะเป็นหนึ่งเพื่ออะไรก็เราไม่ได้มองว่าภาพยนตร์เป็นสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่ได้ทำแล้วกูจะตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะป่ะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์มันสร้างขึ้นมานะว่าแล้วเราก็
ครับ ครับ
ไปทำงานกับมันปฏิบัติกับมัน
ครับ
เป็นสัมมาอาชีวะแค่นี้ครับไม่ได้ว่า มันจะต้องขนาดไหนแต่ความรู้สึก ว่ามันเป็นของดีของวิเศษมันอยู่ในใจอยู่แล้วไงไม่งั้นเราไม่เลือกทำหรอกเข้าใจป่ะแต่เราไม่ได้ทีมันว่า
อืม
มันจะดีกว่าสิ่งอื่นมันจะสิ่งอื่นจะเร็วกว่ามันดีกว่าน้อยกว่ามันไม่ใช่ฮะนึกออกปะถูกไหม
อืม เท่าที่ผมฟังเหมือน พี่สองไปไกลกับความกว่าแค่การ ถ่ายภาพอะพี่สองพยายามทำความเข้าใจก
เพราะนั่นคือัสิ่งที่เราใช่เพราะนั่นคือสิ่งที่เราเป็นไงฮะนึกออกปะเราก็ต้องเข้าไปถึงมันให้ได้นึกออกปะเราทำอะไรเพื่ออะไรล่ะเราเกิดมาเพื่ออะไรล่ะนึกออกปะ
บมนุษย์ เออ อืม
เราทำสิ่งนั้นแล้วมีคุณค่าแค่ไหนล่ะนึกออกปะ
ซึ่งจริงๆจริงๆมันสิ่งที่พี่สองพูดมามันรวบถึงคำถามสุดท้ายที่ผมจะถามด้วยตัวเองว่าผมก็กลับมาแรปว่าสุดท้ายคำถามจากผมก็คือว่า
เออ เออ
คำว่าเต็มที่ ในแบบของพี่สองเนี่ย
เออ เออ
มันคืออะไรและอยากจะฝากอะไรกับน้องๆหรือคนที่มาฟังเนี่ยความเต็มที่
เออ ก็เต็มที่ก็คือก็ทำทุกอย่างที่เราจะทำได้แล้วนอกว่าลองพิจารณาดูสิว่า
อืม
มุมนี้ฉันทำแล้วหรือยังมุมนี้ฉันทำหรือยังนอกว่าเอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ทำใช่ไหมทำได้ไหมอะไรเงี้ยก็คือเต็มที่นอกว่า
อืม
ให้รอบๆด้านนอกว่า
เนาะ มันก็อย่างที่พี่สองบอกว่ามันไม่ใช่แค่แบบคุณจะโฟกัสสิ่งนี้คุณก็ต้องเปิดกว้างมากๆแล้วก็ไปกับมันให้สุดก่อนอืม
ใช่ ใช่ แต่สิ่งที่แนะนำกับเด็กรุ่นนี้จริงๆนะเราก็
ครับ
เรื่อง เศรษฐกิจเรื่องใหญ่คุณนอกว่า เพราะครอบครัวถึงสำคัญชิบหายเลยนอกป่ะ
อืม
ครอบครัวที่ดี support ที่ดีคุณก็มีโอกาสได้ดีแหละนอกป่ะ
ฮะ
ก็จริงอะนอกว่าแต่มันไม่ใช่เรื่องเงินนะ เพราะเอาเข้าจริง ตอนที่เราทุกข์ทรมานเราก็ไม่มีเงินนะว่าเราก็ไม่มีใครจ้างนะว่า
อืม ครับ
มันคือ พลังที่จะอยู่ต่อไปนะเพราะสุดท้ายเราจริง
ครับ
เราก็กินข้าวแค่ตรงนั้นแหละกินข้าวแค่
ก็พออิ่ม
พออิ่มนอกป่ะแค่นั้นเองที่เราต้องการมนุษย์นอกป่ะ
ครับ
ใช่ป่ะล่ะ ถูกป่ะณจุดนั้นที่มันต่ำสุดจริงๆนะถูกไหมล่ะ
อืมอืมอืม
แต่คุณแม่คุณกอดใครได้หรือเปล่ามันนั่นคือสิ่ง
มีคน support รอบข้าง
ใช่มันก็เป็นเรื่องเดียวซึ่งมันก็เป็นเรื่องมนุษย์ทั่วไปเลยนะมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันแปลกแยกจากคนอื่นนะ
ครับ ครับ
ใช่ปะ
คือผมว่ามันก็เหมือนกับว่าต่อให้จะมาถึงพี่สอง ทำงานมาถึงจุดเนี้ยคำว่าเต็มที่คือเต็มที่กับรวบได้จริงๆในฐานะมนุษย์อะถูกไหมอืม
ใช่ฮะ ใช่ครับมนุษย์อะถูกต้องฮะแค่นั้นเองฮะความเป็นมนุษย์ เราทำอะไรเรา มองใครได้เต็มตาหรือเปล่าเนอะป่ะ
ครับ
ว่าเราทำ อะไรดีกับเขาไม่ดีกับเขาอะ
ฮะ
แล้วคุณธรรม พวกนี้ต่างหากที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่จริงๆอะฮะ ฉันไม่เชื่อว่า คนเราอะเกิดมาเนอะป่ะมีความสัมพันธ์กันเนอะป่ะ จะไม่มีความรู้สึกแบบมนุษย์เนอะป่ะมีความรักเนอะป่ะจะไม่รู้สึกว่าอะไรดี อะไรเลวเนอะป่ะถ้าคุณไม่รู้สึก คุณก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วล่ะ
ก็ แนะนำก็คือเต็มที่ในแบบที่มนุษย์ควรจะเป็น
ใช่ฮะ ใช่ฮะ <laughs> ใช่ฮะฮะ
แล้วมันก็จะพาไปถึงจุดหนึ่งเองครับ วันนี้ขอบคุณพี่สองมากครับก็ได้ทั้ง
ครับผม
สาระ เขาเรียกอะไรในเชิง production ในเชิง inspiration แล้วก็ในเติมเต็มในฐานะเขาเรียกอะไร
<laughs> ฮะ ฮะฮะ
mindset ที่มันรอบด้าน
ฮะ ครับผม
เนาะไม่ใช่แค่แบบว่าจะอยากเป็นอย่างนี้มัน อยากเป็นช่างภาพมันไม่ใช่ทุกคนยังมีความเป็นมนุษย์อยู่อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่สองมากนะครับ
ใช่ครับใช่ ครับคุณแบงค์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ พักครับขอบคุณมากครับ
<laughs>
สุดยอด
เต็มที่กับแซยิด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 
60 ปี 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 ที่ได้สื่อสารกันมา และอยู่ในใจ กับสังคมไทย เราสร้างพลังที่สดใสความรักและเข้าใจเพื่อให้คนไทย ยิ้มให้กัน